สวัสดีค่ะ Love Novel Channel by Nuch กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้ง พร้อมกับนิยายเรื่องหอมกรุ่นหัวใจในสายหมอก ไปติดตามรับฟัง และสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ หลังจากวันที่ปาริตาได้คุยกับเชฟมือทองคนนั้น เธอก็ได้แต่เฝ้ารอคอยคำตอบจากเขาอย่างใจจดใจจ่อ และแอบหวังอยู่ลึกๆว่าเขาจะตัดสินใจช่วยเธอ แต่จนบัดนี้เธอก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาแต่อย่างใดหรือว่าเขาไม่สนใจข้อเสนอของเธอ ถ้าเป็นแบบนั้นคงจะต้องคิดหาทางอื่น เอาไว้เพื่อนกลับมาค่อยปรึกษาเรื่องนี้กันอีกที ค่ำคืนนี้ปาริตาเตรียมเข้านอนเร็วกว่าปกติ เพราะวันนี้ทั้งวันคิดแต่เรื่องการเปิดร้านอาหารจนไม่ได้พักผ่อน พอฟ้ามืด อาการง่วงก็เลยถามหา และขณะที่กำลังจะเข้านอน โทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณลิตา ผมการครับ ปาริตาชะงักชั่วครู่พยายามฟังน้ำเสียงซึ่งคุ้นหูนักหนา ค่ะคุณการ ฉันกำลังรอโทรศัพท์ของคุณอยู่เลยค่ะ ฉันนึกว่าคุณจะไม่โทรติดต่อกลับมาแล้วซะอีก ตกลงคุณตัดสินใจหรือยังคะ ผมจะโทรมาคุยกับคุณเรื่องนี้แหละครับ ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้คุณจะมีเวลาว่างไหมครับ พรุ่งนี้เหรอคะ ว่างค่ะ จะให้ฉันไปพบที่ไหนก็บอกมาได้เลยค่ะ ฉันพร้อมเสมอ น้ำเสียงของปาริตาตื่นเต้นจนออกนอกหน้า ทำให้การชนกเผยยิ้มออกมาและทำให้เขาอยากเห็นหน้าเธอตอนนี้ที่สุด เพราะอยากเห็นรอยยิ้มและดวงตาคู่สวยที่เปล่งประกายเวลาเธอแย้มยิ้ม งั้นพรุ่งนี้ประมาณบ่าย 2 โมง คุณมาพบผมที่สยามได้ไหมครับ พอดีผมมีธุระแถวนั้น คุณลิตาจะสะดวกหรือเปล่าครับ สะดวกค่ะไม่มีปัญหา พรุ่งนี้ฉันจะไปพบคุณตามนัด ว่าแต่เราจะไปคุยกันที่ไหนดีคะ เจอกันที่ร้านกาแฟก็ได้ครับ เขาบอกชื่อร้านซึ่งเป็นสถานที่นัดพบกับเธอปาริตารับปากทันที โอเคค่ะ เบอร์มือถือของคุณเบอร์นี้ใช่ไหมคะ ฉันจะได้เซฟเก็บไว้ ใช่ครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ เดี๋ยวค่ะคุณการ ฉันหวังว่าพรุ่งนี้คงจะได้รับข่าวดีจากคุณนะคะ เราคงต้องมาคุยรายละเอียดกันก่อนครับ และผมคิดว่าคุยกันทางโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยสะดวกนัก ได้ค่ะ พรุ่งนี้พบกันค่ะ ทันทีที่สัญญาณถูกตัด ปาริตาก็ลุกขึ้นเต้นรอบเตียงด้วยความดีใจ แม้เขายังไม่รับปากว่าจะช่วยเหลือ แต่เธอก็ดีใจเพราะเขามาขอพบเธอ นั่นหมายความว่าเขาสนใจที่จะร่วมงานกับเธอ และเมื่อเขาได้รับฟังข้อเสนอจากเธอ ซึ่งเธอเชื่อว่าเขาจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน ปาริตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันที่สดใส เพราะวันนี้เป็นวันที่เธอมีนัด เพื่อพูดคุยถึงเรื่องธุรกิจร้านอาหารที่กำลังจะเปิด และเมื่อเวลาใกล้ถึงช่วงเที่ยงของวัน เธอก็ออกจากบ้าน เพื่อจะให้มาถึงก่อนเวลานัด แต่ให้มาเร็วอย่างไร เธอก็ยังมาช้ากว่าเขาอยู่ดี เพราะเมื่อเธอเปิดประตูร้านกาแฟชื่อดังย่านสยามสแควร์ ก็พบว่าเขามานั่งรอเธออยู่ก่อนแล้ว เธอจึงเดินเข้ามาที่โต๊ะของเขา คุณมารอนานไหมคะ ไม่หรอกครับ กาญชนกตอบพร้อมกับมองหน้าเธอ ใบหน้าของเธออ่อนใสผิวขาวอมชมพู ตัดกับสีผมที่ดำขลับยาวปะบ่า ดูแล้วนุ่มนวลน่าสัมผัสยิ่งนัก ส่วนเรียวปากบางสีชมพูละเลื่อ มีรอยยิ้มแต้มเล็กน้อย เขาเห็นแล้วอดที่จะยิ้มตามไม่ได้ รอยยิ้มของเธอทำให้โลกอันสับสนวุ่นวายนี้ดูสดใสขึ้นเป็นกอง ตกลงคุณตัดสินใจว่ายังไงคะ ผมอาจจะทำงานให้คุณได้แค่อาทิตย์ละ3 วันเท่านั้น เพราะผมเองยังต้องทำงานอยู่ที่ร้านเดิม ไม่รู้ว่าเมื่อคุณได้ยินแบบนี้แล้ว คุณจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า ไม่หรอกค่ะ ฉันยินดีด้วยซ้ำไป ที่คุณจะแบ่งเวลามาประจำที่ร้านของฉัน แต่คงจะต้องอีกสักพักละค่ะ เพราะตอนนี้ฉันยังไม่ได้ริเริ่มอะไรเลยค่ะ ปาริตาแอบดีใจ หากปิดบังไม่มิด มันจึงแสดงออกมาทางแววตาของเธอ ที่กาญชนกเห็นแล้วหายใจติดขัดขึ้นมาทันที กว่าจะควบคุมการเต้นของหัวใจให้กลับมาอยู่ในภาวะปกติได้ ก็ต้องใช้เวลาสักเล็กน้อย จากนั้นก็พูดต่อ การที่จะเปิดร้านอาหาร มันก็ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณมองหาทำเลไว้บ้างหรือยัง ถ้ายังไม่มี ผมอยากแนะนำว่ามีคนที่ผมนับถือท่านหนึ่ง ท่านมีทำเลที่น่าสนใจอยู่ในซอยทองหล่อ ไม่ทราบว่าคุณสนใจหรือเปล่า ซอยทองหล่อเหรอคะ ทำเลทองเลยนะคะนั่นน่ะ แต่ค่าเช่าแพงหรือเปล่าคะ ฉันเกรงว่าจะสู้ราคาไม่ไหว ไม่หรอกครับ ถ้าคุณสนใจ ผมจะไปคุยกับท่านให้ ก็ดีสิคะ แต่จะเป็นการรบกวนคุณการมากเกินไปหรือเปล่าคะ ฉันเกรงใจนะคะ เป็นอีกครั้งที่ปริตาควบคุมการตื่นเต้นของตนเองไว้ไม่อยู่ รอยยิ้มที่สดใสแต่งแต้มบนใบหน้าของเธออีกครั้ง จะไม่ให้เธอตื่นเต้นได้อย่างไร ก็ในเมื่อการทำร้านอาหารที่ไม่รู้จะเริ่มต้นที่ตรงไหนก่อนดี แต่พอได้พูดคุยกับเพื่อน จากนั้นเพื่อนก็แนะนำให้มาที่ร้านอาหารแห่งนั้น จนได้พบกับเขาคนนี้ แล้ววันนี้เขาก็รับปากว่าจะมาเป็นเชฟที่ร้านอาหารของเธอ ที่สำคัญไปกว่านั้น เขายังยื่นข้อเสนอที่จะช่วยเหลือเธอ เกี่ยวกับเรื่องการหาสถานที่ตั้ง เป็นอะไรที่เธอยังคิดหนัก เพราะไม่รู้จะไปหาที่ไหน เขาให้ทางสว่างแก่เธอโดยแท้ ไหนๆเราก็จะลงเรือลำเดียวกันอยู่แล้วนี่ครับ อะไรที่ผมช่วยคุณได้ ผมก็ยินดีทำครับ แล้วคุณจะคิดค่าตอบแทนเท่าไหร่คะ ค่าตอบแทน ฉันหมายถึงค่าตอบแทนที่คุณจะมาเป็นเชฟให้กับร้านอาหารในอนาคตของฉันยังไงล่ะคะ ผมแล้วแต่คุณลิตาก็แล้วกันครับ กาญชนกตอบ ตั้งแต่ที่ตัดสินใจช่วยเธอ เขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย ไม่ต้องเรียกคุณหรอกค่ะ เรียกลิตาแล้วกันนะคะ ง่ายดี ตกลงครับ คุณเองก็เรียกผมว่าการแล้วกันครับ ได้ค่ะ ว่าแต่ทำเลที่คุณพูดถึง มีแค่ที่หรือว่ามีพร้อมสิ่งปลูกสร้างคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พอสมควร ปลูกบนเนื้อที่ประมาณ 250 ตารางวา ผมเคยได้ยินท่านพูดว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ปิดเอาไว้เฉยๆ ถ้าคุณสนใจ ผมจะเข้าไปพบท่านและจะลองพูดเรื่องนี้กับท่านดู เผื่อว่าท่านจะให้เราเช่าในราคาถูก ถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดได้ก็ดีนะสิคะ แล้วคุณคิดเรื่องเมนูอาหารไว้บ้างหรือยังครับ ก็มีคิดไว้บ้างแล้วล่ะค่ะ ปาริตาคิดถึงเมนูอาหารที่คัดสรรจากหนังสือที่ซื้อกลับไปคราวนั้น อาหารที่เลือกมาคิดว่าลูกค้าของเธอจะต้องชอบแน่ เอาเป็นว่าผมจะลองเขียนเมนูอาหารที่น่าสนใจมาให้คุณพิจารณาดูอีกที เผื่อว่าคุณจะปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมอะไร ฉันเกรงใจคุณจริงๆ จะมาเป็นเชฟให้ฉันทั้งที แต่เจ้าของร้านอย่างฉันยังไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่างเลย แถมคุณยังต้องมาช่วยเหลือฉันอีก การชนกยิ้มขำๆ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะครับ ผมยินดีและเต็มใจที่จะช่วยเหลือคุณ ส่วนเรื่องทำเล ถ้าผมได้รับคำตอบแล้ว ผมจะรีบแจ้งคุณทราบอีกทีนะครับ โทรได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะลิตาไม่เคยปิดมือถือ ปาริตายิ้มละไมและเต็มใจที่จะรับโทรศัพท์ของเขาตลอดเวลา ให้ดึกดื่นแค่ไหนเธอก็จะรับ เพราะเขาจะช่วยให้เธอประสบความสำเร็จในการทำร้านอาหาร รอยยิ้มของเธอในครั้งนี้ทำให้การชนกหลงไหล เขามองอย่างไม่รู้เบื่อ เคยมีคนบอกคุณบ้างไหมครับ ว่าคุณเป็นคนที่ยิ้มสวย คะ คุณพูดเหมือนเพื่อนของฉันคนหนึ่งเลยค่ะ เพื่อนมักจะพูดกับฉันอยู่เสมอว่า ใครก็ตามที่เห็นรอยยิ้มของฉัน มันจะเหมือนราวกับต้องมนตรา หรือต้องมนเสน่ห์อะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ เพื่อนของคุณพูดถูกนะครับ คำพูดและสายตาจากดวงตาสีน้ำตาลเข้มของเขาทำให้หัวใจของปริตากระตุกและเต้นรัว เสียจนมือไม้พานสั่น และรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของหัวใจดวงน้อย มันเต้นตึกตักจนแทบทะลุออกมานอกอก ดวงตาของเขาที่มองมาที่เธอนั้น มันให้ความรู้สึกอบอุ่นและอ่อนโยน ราวกับแสงแดดยามเช้าในวันที่สดใส เธอขัดเขินที่ได้ยินเขาชมเธอซึ่งหน้าแบบนี้ และเขาก็ยังมองอยู่โดยไม่ละสายตาไปทางอื่น ยิ่งทำให้ใจเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ มีผู้ชายหลายคนที่มองเธอแบบนี้ แต่ไม่มีใครทำให้เธอตื่นเต้นเท่ากับเขามาก่อน ปาริตาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรที่ดีไปกว่าก้มหน้าหลบสายตาเขา การชนกรับรู้ได้ถึงความโกรธเคืองของอีกฝ่าย จึงละสายตามองไปทางอื่นบ้าง เขาไม่ควรมองเธอนานแบบนี้ เพราะไม่อยากให้เธอคิดว่าเขาต้องการเข้ามาใกล้เธอ เพื่อหวังในตัวเธอ ทั้งที่ความจริงอาจเป็นเช่นนั้น ต่อไปคงต้องระงับความปรารถนาในใจให้ลดลงบ้าง เธอจะได้ไม่มองว่าเขาเป็นคนลามกอย่างที่พี่ชายของเธอกำลังทำกับเพื่อนของเธอ ทั้งสองพูดคุยกันต่อไม่นานก็แยกกัน การชนกกลับเข้าออฟฟิศซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบรรณาธิการหนังสือนิตยสารชื่อดัง Famous Magazine เพื่อเข้าไปเคลียร์งานและเซ็นเอกสารอยู่พักใหญ่ ก็ได้เวลากลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านก็พบว่าแม่ของเขากำลังทำอาหารอยู่ในครัว เขาเข้าไปกอดมารดาทางด้านหลัง ทำไมวันนี้การถึงกลับบ้านเร็วล่ะลูก ผมรู้สึกคิดถึงแม่ไงครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ชายหนุ่มอาสาช่วยมารดา งั้นการช่วยทำปูให้แม่หน่อยละกัน แม่จะทำปูผัดผงกะหรี่ให้การกิน ได้เลยครับแม่ เขาปล่อยแขนออกจากเอวของมารดา และพับแขนเสื้อ ก่อนที่จะลงมือจัดการกับปูที่วางอยู่บนโต๊ะ แม่ของเขาชื่นชอบการทำอาหาร และฝีมือไม่เป็นสองรองใคร โดยเฉพาะอาหารไทย และเขาเองก็ได้รับสูตรอาหารต่างๆมาจากท่านนั่นเอง จึงทำให้ร้านอาหารของเขาเติบโต และมีลูกค้ามากมาย ทุกคนที่มาต่างก็ติดใจในรสชาติของอาหารด้วยกันทั้งนั้น เมื่อสองแม่ลูกช่วยกันทำอาหารจนเสร็จ ต่างฝ่ายต่างก็ขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า การชนกลงมาที่ห้องอาหารหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ เขาพบว่ามารดาของเขานั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหาร เขาจึงนั่งที่เก้าอี้ตัวถัดไป ในขณะที่กำลังกินอาหารกันอยู่นั้น การชนกมักจะใส่ใจคอยดูแล ตักอาหารใส่จานให้มารดาอยู่เสมอ อีกทั้งยังถามมารดาถึงสิ่งที่ตนเองคิดไว้ แม่ครับ บ้านของเราที่ซอยทองหล่อ ตอนนี้มีคนมาเช่าใหม่หรือยังครับ ยังจ้ะ การถามทำไมเหรอลูก ถ้าผมจะขอบ้านหลังนั้นได้ไหมครับ ได้สิลูก ว่าแต่การจะเอาบ้านหลังนั้นไปทำอะไร กินรีสบตาลูกชาย คือลิตา ผมหมายถึงเจ้านายใหม่ของผม เขาอยากที่จะเปิดร้านอาหารครับ และเขากำลังมองหาทำเลที่ตั้ง ผมเห็นว่าบ้านของเราที่ว่างอยู่เหมาะที่จะเป็นทำเลในการทำร้านอาหาร อธิบายให้แม่ฟังละเอียดกว่านี้ได้ไหม การชนกจึงเปิดปากเล่าเรื่องราวของหญิงสาว ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้านายคนใหม่ของเขา เจ้านายที่ทั้งสวยและใจดี ที่สำคัญมีรอยยิ้มที่แสนหวานติดตาตึงใจไม่รู้ลืม ลิตาเข้าใจว่าผมเป็นเพียงเชฟคนหนึ่งของร้านอาหารเทียนหอมนะครับ แล้วลูกจะบอกความจริงกับเธอหรือเปล่า กินรีถามพร้อมกับสังเกตอากัปกิริยาของลูกชาย ยามเอ่ยถึงผู้หญิงคนนั้น เท่าที่เห็นแววตาของลูกมีประกายระยิบอย่างประหลาด ซึ่งเธอพอจะรู้ว่าลูกคิดอะไรอยู่ ผมคิดว่าจะยังไม่บอกเธอตอนนี้ครับแม่ ทำไมจะต้องทำให้มีลับลมคมในแบบนั้นด้วยล่ะลูก หรือว่าลูกสนใจผู้หญิงคนนี้ ผมยอมรับครับแม่ว่าผมสนใจเธอ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมคิดที่จะช่วยสานฝันของเธอให้เป็นความจริง ถ้าอย่างนั้นอีกไม่นานแม่คงจะได้ลูกสะใภ้แล้วล่ะสิ กินรียิ้มกว้าง เธอดีใจยิ่งนักที่ลูกชายได้พบกับบุคคลที่เหมาะสมและเป็นคนดี มันยังไม่เร็วขนาดนั้นหรอกครับแม่ ว่าแต่เรื่องบ้านที่ซอยทองหล่อแม่โอเคแล้วใช่ไหมครับ แม่ตามใจการแล้วกัน ส่วนเรื่องกุญแจบ้านเดี๋ยวแม่จะหยิบให้ แล้วเรื่องค่าเช่าล่ะครับ เราจะคิดยังไง ผมไม่อยากให้เราคิดแพง เพราะเธอมีงบประมาณจำกัด กินรีมองหน้าลูกชายด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ฟังจากที่ลูกชายเล่า เขาเพิ่งจะพบหน้าเธอผู้นั้นได้ไม่กี่วัน แต่ลูกชายของเธอก็ห่วงมาก อย่างกับว่าพบและรู้จักคุ้นเคยกันมานาน แม่แล้วแต่การ จะคิดหรือไม่คิดก็ได้ ว่าแต่เมื่อไหร่แม่จะได้มีโอกาสเห็นหน้าว่าที่ลูกสะใภ้สักทีละจ๊ะ ขอเพียงให้ผมมั่นใจกว่านี้สักก่อน แล้วผมจะพาเธอมากราบแม่ แม่จะรอวันนั้นนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ